สาธิตการอาบน้ำทารกนะคะ เตรียมสถานที่ที่ไม่มีลมพัดผ่าน ปิดพัดลม ปิดเครื่องปรับอากาศ เตรียมอุปกรณ์ทารกมีดังนี้นะคะ วิธีเตรียมน้ำอุ่นสำหรับอาบน้ำทารกนะคะ เราจะเตรียมน้ำอุ่นอุณหภูมิพอเหมาะค่ะ เราจะใช้หลังมือและท้องแขนในการทดสอบน้ำให้มีความอุ่นเพียงเล็กน้อยค่ะ เราจะเตรียมน้องหลังทานนมไปแล้ว 1-2 ชั่วโมง ไม่อาบน้ำทันทีหลังทานนมเพื่อป้องกันทารกอาเจียนค่ะ เมื่อถอดเสื้อผ้าทารกออกเรียบร้อยนะคะ ยังไม่ถอดแพมเพิร์สค่ะ เราจะห่อตัวทารกให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีอุ้มทารกในการอาบน้ำนะคะ เราจะใช้ฝ่ามือสอดไปที่ท้ายทอยทารกนะคะ ใช้นิ้วมือปิดใบหูทั้งสองข้างของทารกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูนะคะ ใช้แขนและข้อศอกประคองลำตัวทารกให้ลำตัวของน้องอยู่ในแขนและข้อศอกและอุ้มกระชับที่บริเวณเอวนะคะ ขั้นตอนแรกของการอาบน้ำนะคะ เราจะล้างหน้าทารกด้วยน้ำเพียงอย่างเดียวก่อนค่ะ เช็ดคราบนมบริเวณใบหน้าและริมฝีปากให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำการสระผมทารกค่ะ ใช้น้ำชโลมศีรษะทารกให้ผมเปียก ใช้ครีมอาบน้ำเพียงเล็กน้อย ถูวนให้ทั่วศีรษะให้สะอาด ไม่เกาศีรษะทารกนะคะ เมื่อสะอาดแล้ว เราจะล้างน้ำออก เมื่อล้างฟองหมดแล้ว เราจะเช็ดศีรษะทารกให้แห้งก่อนอาบน้ำป้องกันทารกเกิดภาวะตัวเย็นค่ะการสระผมทารกนะคะสระวันละ1ครั้งได้ค่ะ กรณีที่ฝนตกหรืออากาศเย็นให้สระวันถัดไปได้ค่ะ เราจะอุ้มทารกไปอาบน้ำนะคะ ค่อยๆวางก้นทารกลงในน้ำนะคะ ให้ก้นถึงกะละมัง เริ่มอาบตั้งแต่ซอกคอ ใช้ครีมอาบน้ำถูลงมา แขนและมือควรฟอกและล้างทีละข้างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทารกเอาฟองปัดโดนหน้าหรืออมนิ้วมือค่ะ อาบบริเวณลำตัวไล่ลงมา ถึงอวัยวะเพศและขาทั้งสองข้างได้เลยค่ะ เราจะพลิกทารกโดยใช้มือล็อกแขนข้างเดิม ให้อกทารกอยู่บริเวณท้องแขนเราค่ะ ให้อยู่ในท่านั่งโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใช้มือชโลมน้ำที่หลังทารก ใช้ครีมอาบน้ำถูบริเวณด้านหลังให้สะอาดค่ะ แนะนำการอาบน้ำทารกอาบได้วันละ 1-2 ครั้งนะคะ ถ้ากรณีที่ทารกน้ำหนักตัวน้อย หรือคลอดก่อนกำหนด อาบเพียงวันละ1ครั้งก็เพียงพอค่ะ ขั้นตอนต่อไปเช็ดตาทารกนะคะ ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว หยิบทีละคู่ บีบน้ำออกให้หมาดๆค่ะ ใช้ด้านในเช็ดจากหัวตาไปหางตาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเช็ดสะดือทารกโดยใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% ค่ะ เช็ดจากด้านบน วนลงมาด้านล่างให้ถึงโคนสะดือทารกค่ะ ให้ถึงซอกข้างในนะคะ กรณีที่สะดือใกล้จะหลุดจะมีสีเหลืองติดสำลีมานะคะ ให้เช็ดต่อจนกระทั่งมีเลือดเก่าติดสำลี กรณีที่สะดือหลุดแล้วนะคะ ผิวหนังทารกจะชิดกันค่ะ ให้แหวกผิวหนังทารกออกนะคะ และใช้ไม้พันสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดวนด้านในจนกระทั่งไม่ได้สีเหลืองติดไม้พันสำลี ใส่เสื้อผ้าทารกนะคะ ใส่ถุงมือถุงเท้าเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับทารกค่ะ หวีผมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นใส่หมวกทารกค่ะ ห่อตัวทารกให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากใส่เสื้อผ้าทารกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาดูบริเวณใบหูนะคะ ถ้ายังไม่สะอาดให้ใช้ไม้พันสำลีเช็ดอีกรอบค่ะ เช็ดบนไม่เช็ดเข้าไปในรูหูลึกเกินไปนะคะ ให้เช็ดแค่ภายนอกค่ะ ดูด้านหลังใบหูค่ะ เช็ดให้แห้งนะคะ ป้องกันการอับชื้นค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะสำหรับขั้นตอนการอาบน้ำทารกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ